ก็สวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับผมทุกท่านนะครับผม พบกับเรานะครับช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่นะครับผม วันนี้ก็ชมพู่มอมแมมหน่อยนะครับเมื่อวานฝนตกนะครับ ฝนตกใหญ่นะครับเมื่อวาน ตกหนักช่วงสี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับผม ตื่นเช้ามาก็สภาพก็จะมอมแมมหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปอาบน้ำนะครับ มาแล้วมา มา พาสาวน้อยของเราไปอาบน้ำกันนะครับ อ๋อ มามามา บรรยากาศที่สวยงามนะครับวันนี้ อากาศดีมากนะครับ ถอยมาทีน่าฮะ ถอยมามามา มาเร็ว ดูเล่นโคลนเต็มเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปรอดูเลยนะครับ นี่ก็กำลังลงนะครับผม ไปเฮ้อเฮ้อเฮ้อเบนไป ไปแล้วนะครับ เฮ้อไปเฮ้อ เราก็จะพามาอาบน้ำอย่างนี้นะครับทุกวันนะครับสำหรับน้องชมพู่นะครับ และทุกเชือกนะครับที่อยู่ที่นี่ครับเฮ้อ ไปไปไปเฮ้อ เฮ้อ เบนไปเฮ้อ มอมมอมแมมมากนะครับวันนี้ ไปลุกมาเฮ้อ อ่าหลับลงเลยนี่นะครับ สบายใจเขาเลยนะครับ สบายใจยามเช้า <laughs> อาบก็อาบตรงนี้ก็จะให้ล้างเนื้อล้างตัวก่อนนะครับผม อ่ารับลงรับลง รับลงอ่ะ รับลงลูก รับลง รับลงมารับลง รับลงดิ รับลง นนก็เป็นน้องวันเพ็ญนะครับพี่วันเพ็ญมาแล้วนะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับของเรานะครับ เมื่อวานฝนตกหนักด้วยนะครับผม ก็ถ้าช่วงหน้าฝนนี่ถ้าไม่มีสระนี้ก็คงจะ ยากหน่อยนะครับผม <laughs> แย่เลยนะครับการอาบน้ำก็ค่อนข้างที่จะ ช้าหน่อยนะครับผม อาบช้าอาบเสร็จช้านะครับผม เสียงโพทองร้องแล้วครับ นะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับของเรานะครับ ก็พ่อควานก็จะปล่อยเขาลงไปเลยครับแล้วก็เรียกขึ้นนะครับ นอนลงลูกนอนลง อ่านอนลงเลย เดี๋ยวพ่อควานจะเรียกเขาขึ้นมา มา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  มาเลย มา มาเลย มาขึ้นมาเลยนี่เขาเรียกขึ้นง่ายนะครับชมพู่ นะครับยังไงก็ฝากแม่ๆทุกท่านด้วยนะครับกดติดตามนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจนะครับน้องชมพู่กันด้วยนะครับผม เอา ฝากกดติดตามและให้กำลังใจน้องๆกันด้วยนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับคลิปนี้พ่อควานก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวพาน้องชมพู่กินน้ำ กินหญ้าก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปขัดเนื้อขัดตัวต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ